สวัสดีค่ะทุกคน กรไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัดเหมือนเดิม กลับบ้านหาแม่นะคะ หนองบัวลำภูนะคะ ทุกคนนะ ตอน มาค่ะทุกคน หมู่เจ้า กรสิพามาไหว้หลวงปู่ขาวนะคะ ทางจากอุดรมาหนองบัวลำภูนะคะ ในระหว่างสิฮอดตัวเมืองหนองบัวลำภูนะคะ ก็จะมีวัดถ้ำกลองเพล วัดหลวงปู่ขาวนะคะ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นนะคะ เป็นพระครูบาอาจารย์เกจิดังของจังหวัดหนองบัวลำภูเลยนะคะ หลวงปู่ขาววัดถ้ำกลองเพลนะจ๊ะ เดี๋ยวตามลงมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตค่ะ หลังจากเฮาไหว้หลวงปู่ขาวแล้วๆ เฮาก็เดินทางต่อมานะคะ สิเข้าโตจังหวัดหนองบัวลำภูแล้วนะคะ แล้วก็มาแวะไหว้ศาลสมเด็จพระนเรศวรจ้าหมู่เจ้า นี่องค์พ่อนเรศวรนะคะ ก็จะสวยงาม ตำหนักสวยงามแบบนี้เลยจ้า อยู่ตัวเมือง กลางใจเมืองนะคะ ตรงนี้สิเป็นไก่นะคะ เป็นไก่ที่เพิ่นเอามา เขาเอิ้นว่าหยัง เอามาบวงสรวงพระนเรศวรนะคะ เอามาแก้บน เอามาแก้บนพระนเรศวรนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตำหนักสวยงามค่ะ แล้วก็นี่หมู่เจ้า หลายคัก เป็นร้อยโต เป็นพันโตนะคะ เพิ่นก็จัดเป็นสวนหย่อมสวยงามแบบนี้จ้า บัดนี้เฮาก็มาฮอดบ้านแล้วนะคะหมู่เจ้า มาฮอดบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านกรเองนะคะ มาจอดรถ อากาศก็ฮ้อนหลายจ้า มาฮอดก็เห็นพ่อนอนอยู่เลยจ้าหมู่เจ้า ก็ถามว่าแม่ไปไส พ่อก็ว่าจัก ว่าซั่นเด้ กะสวัสดีทักทายถามสารทุกข์สุขดิบกันเรียบร้อยเนาะหมู่เจ้าเนาะ กะคุณพ่อก็นอนอยู่นี่ ท่อพัดลมจ้า นั่นล่ะหมู่เจ้ามาฮอดบ้านแล้วนะคะ โดยสวัสดิภาพนะคะ อากาศก็ร้อนหลายนะคะ พอดีในเรือนก่อนก็เย็นๆจักหน่อยพ่อก็นอนอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ทักทายพ่อเรียบร้อยเนาะแล้วก็ ก่อนก็สิมาเว้าให้ฟังนะคะ สรุปเนาะในระหว่างที่ก่อนเดินทางมาเนาะก่อนก็พาไหว้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายๆหม้องนะคะ ก่อนสิเข้าทาง หนองบัวลำภูนะคะ จากอุดรมาหนองบัวลำภูเนาะก็สิมีวัดถ้ำกลองเพลของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะคะ คือเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นนั่นเองนะคะ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นนั่นเองก่อนก็แวะไหว้ขอพรท่านนะคะ เดี๋ยวก่อนสิเล่าให้ฟังนะคะ ช่วงท้ายนี้เนาะก่อนสิเว้าให้ฟังว่าความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นความปาฏิหาริย์ของเพิ่นตั้งแต่สมัยรุ่นตายายของกรนะคะ รุ่นแม่รุ่นตายายเลยนะคะ แต่ก่อนหมู่เจ้าแต่ก่อนแม่ก่อนเกิดอุบัติเหตุหนักมากนะคะรถคว่ำเนาะเกิดอุบัติเหตุหนักมากรถคว่ำก็คือกระดูกสันหลังส่วนล่าง หมอลงความคิดเห็นแล้วว่า อาจจะถ้าเกิดรักษาต่อไปหรือว่าหายก็อาจจะพิการเดินไม่ได้นะคะ เดินไม่ได้เนาะแม่น่ะนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ 3-4 เดือนเลยหมู่เจ้าก็คือนอนอยู่ท่าเดียว ขยับขับถ่ายปัสสาวะอิหยังเองจั่งซี้บ่ได้เลยนะคะบ่ได้เลยบัดทีนี้ทางญาติพี่น้องทางตายายทางลุงป้านี่ล่ะก็เลยลงความคิดเห็นกันนะคะ ลงความเห็นกันว่า สิพากลับบ้าน จากที่นอนอยู่โรงพยาบาลประมาณ 3 เดือนนะคะ สิพากลับบ้านดีกว่า สิเป็นจั่งใดก็ขอให้ไปเป็นอยู่บ้านนะคะ หมอก็เลยบอกว่าถ้าเกิดออกจากโรงพยาบาล เปอร์เซ็นต์รอดของแม่ก็คือแค่ 30% เองนะคะ คือ 70-30 นะคะ คือเป็นผู้ป่วยวิกฤตมากกระดูกสันหลังหักทั้งหมด ถ้าเกิดหายก็จะเป็นความปาฏิหาริย์มาก แต่จะพิการเดินไม่ได้นะคะ หมอบอกแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้ก็ญาติพี่น้องก็เลยพากันนั่นตกลงกันนะคะว่าให้เอากลับบ้านดีกว่านะคะพอแต่กลับมาบ้านตากับยายเพิ่นก็เลยไปหาหลวงปู่ขาวอยู่วัดถ้ำกลองเพลนะคะ ไปหาหลวงปู่ขาวตอนนั้นเพิ่นก็บ่ทันเพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะไปหาหลวงปู่ขาวเพิ่นก็เลยให้เป็นคำหมากมาคำหนึ่งหมู่เจ้าให้เป็นคำหมากมาคำหนึ่งตากับยายก็เลยเอามา เขาเอิ้นว่าหยังเอามาแช่เป็นน้ำมนต์ให้แม่กินนะคะ เป็นยาให้กินให้ยำกินทั้งคำหมาก ค่อยๆให้กินนั่นล่ะค่ะให้กินทุกมื้อทุกมื้อแล้วก็ส่วนที่เหลือก็แช่เป็นน้ำมนต์ให้แม่กินทุกมื้อทุกมื้อ ด้วยความปาฏิหาริย์ของหลวงปู่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าความโชคดีของเราก็แล้วแต่นะคะทุกคนแม่อาการดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้น แล้วก็เดินได้นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่ก่อนบ่ทันได้เกิดนะคะ ทุกคนเกิดตั้งแต่แม่อายุประมาณ 18 19 20 ประมาณนี้นะคะ เป็นสาวอยู่ตอนนั้นแม่บ่ทันได้แต่งงานกับพ่อนะคะ อันนี้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ แม่ค่อยๆหายภายในระยะเวลาแบบไม่นานประมาณเดือนถึง2เดือนแม่เดินได้ปกตินะคะทุกคนแม่เดินได้ปกติแต่ก็จะมีปวดหลังบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะว่ากระดูกสันหลังตรงเส้นประสาทตรงนี้นะคะมันทับเส้นประสาทเนาะตอนแรกหมอก็บอกว่าสิย่างบ่ได้พิการส่วนล่างจั่งซี้นะคะแต่สุดท้ายแม่ก็เดินได้นะคะแล้ววันนี้ กรก็เลย แวะไหว้หลวงปู่ขาวนะคะกรก็เลยแวะไหว้เพิ่นวัดถ้ำกลองเพลเนาะที่กรลงภาพนะคะเป็นคลิปตั้งแต่ช่วงแรกเนาะแวะไหว้เพิ่นขอพรเพิ่นนะคะให้เพิ่นซอยเบิ่งแยงนะคะคือจั่งแต่เก่านะคะคือจั่งแต่เก่าที่เพิ่นเคยซอยนะคะที่เพิ่นเคยซอยเฮาเคยซอยลูกเคยซอยแม่เคยซอย ลูกหลานเพิ่นชาวจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะกรก็ไปแวะขอพรเพิ่นนะคะนี่คือความศักดิ์สิทธิ์นี่คือความปาฏิหาริย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะที่เกิดขึ้นกับครอบครัวกรเป็นประสบการณ์จริงนะคะที่กรมาเล่าให้ฟังนั่นแหละเนาะอันนี้ก็คือประสบการณ์ถ้าเกิดใครแวะเวียนผ่านไปผ่านเส้นหนองบัวลำภูอุดรธานีถ้าเกิดออกจากหนองบัวลำภูวัดถ้ำกลองเพลจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะแล้วถ้าเกิดออกจากอุดรธานีวัดถ้ำกลองเพลจะอยู่ฝั่งซ้ายมือทางเข้าอุดรนะคะทางเข้าหนองบัวลำภูสิประมาณนี้แวะไหว้ขอพรได้นะคะเป็นศึกษาเชิงนิเวศศึกษาเชิงธรรมะ ติดตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในอดีตสายหลวงปู่มั่นได้เลยนะคะ ตรงที่กรไหว้แล้วก็อาจจะเป็นถนนเข้าไปอีกประมาณ2กิโลก็จะถึงวัดนะคะทุกคน จากตรงที่รูปนะคะรูปที่กรไหว้นะคะเป็นรูปปั้นของหลวงปู่รูปเสมือนข้างหน้าวัดนะคะตรงที่กรไหว้แล้วก็ต้องขี่รถเข้าไปอีกประมาณ2กิโลวัดจะอยู่ฝั่ง ขวามือนะคะเข้าไปไหว้สักการะบูชาขอพรได้จ้าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะทุกคน